คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
คุณก้อยมาพร้อมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงวันหยุด คุณก้อยกับแฟนได้ตกลงกันว่าจะไปนอนกางเต็นท์บนภูภูหนึ่งเพราะว่าอยากที่จะไปดูหมอกครับแต่การไปเที่ยวครั้งนี้คุณก้อยต้องพบเจอกับเรื่องราวสุดหลอนและจะไม่กลับไปที่นี่อีกเลยครับคุณก้อยมาพร้อมกับเรื่องตามล่าหาหมอกมาติดตามฟังเรื่องนี้การเป็นสายที่สี่กับสายของคุณก้อยกันเลยครับสวัสดีครับคุณก้อย
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณก้อยตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
เอ่อจันทบุรีค่ะพี่แจ็ค
อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีอากาศเป็นยังไงบ้างโดยรวมที่นู่น
ฝนตกเกือบทุกวันเลยค่ะ
ดีดิฟิน
<laughs> ค่ะ
ที่จันทร์นี่เวลาฝนตกนี่ถ้าอยู่ในตามสวนตามอะไรพวกนี้นะเดินหาเห็ดตับเต่าโหเด็ดมากเลยอ่ะ
ค่ะพี่แจ็ค
อืมนะฮะคุณก้อยกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ใช่ค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
สดก็น่าจะถึงประมาณสายที่สี่นี่แหละค่ะแล้วก็ไปเลยดับ
ช่วงกลางๆใช่ไหมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> นะฮะแล้วก็มาฟังย้อนหลังอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เออมามาว่ากันถึงเรื่องนี้กันดีกว่าแน่นอนเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับสถานที่ท่องเที่ยวเราจะไม่ระบุเจาะจงพูดถึงชื่อสถานที่ตั้งแล้วก็การอธิบายดีเทลบางอย่างถ้า มันอธิบายไปปุ๊บแล้วรู้ว่าเป็นที่นี่ละได้ละนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่เขาจะว่าเอา
อ่าได้ค่ะ
โอเคโอเคตามล่าหาหมอกแต่ไม่เจอหมอกไปเจออย่างอื่น เป็นยังไงครับเรื่องนี้เชิญฮะ
<laughs> ค่ะก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่แจ็คนะคะทีมงานแล้วก็ The Ghoster ทุกท่านเลยนะคะ
ครับผม
อืมเรื่องราวเนี่ยก็ขอย้อนไปเมื่อแปดปีที่แล้วนะคะตอนนั้นก็เรียนอยู่ มหาลัยชั้นปีที่สามค่ะ
ครับ
อยู่มหาลัยราชภัฏแห่งหนึ่งในภาคอีสานค่ะ
อืม
อาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะพี่แจ็ค
โอ้แต่น้ำเสียงมาดีแล้วนะอย่างนี้เลย
ค่ะ
เล่าจังหวะแบบนี้เลย
ค่ะ
โอเค
ก็ก็ก็มีแฟนนะคะณตอนนั้นแฟนก็จะชอบไปแข่งกีฬาโอเพ่นค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีการแข่งขันเกือบทุกเดือนเลย
ครับ
และในช่วงนั้นเนี่ยคือเขาจะเข้ารอบหนึ่งในสามตลอดแล้วก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าจะมีค่าตอบแทนก็คือเป็นรางวัลให้หนึ่งในสามนะคะ
อืม ครับ
เราก็วางแผนกันว่าถ้าเกิดว่าแต่ละรอบเนี่ยที่เราไปเนี่ยถ้าเกิดเราได้รางวัลมาเราก็จะมีแผนไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
อืมอืม
คราวนี้ในรอบนี้อะค่ะเป็นเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะในช่วงฤดูหนาว
ครับ
คราวนี้แฟนก็ไปแข่งกีฬาเหมือนเดิมเลยค่ะก็ได้รางวัลมาตามที่คาดคาดหวังไว้นะคะ
อืม
ทีนี้ก้อยก็ทำการจองที่พักค่ะ ซึ่งซึ่งที่พักเนี่ยมันจะเป็นมีสองแบบนะคะก็จะเป็นที่พักบนภูนะคะ
อืม ครับ
มันจะเป็นที่พักเอ่อเป็นหลัง แล้วก็จะมีแบบเต็นท์
อืม
ซึ่งก้อยก็จองแบบเต็นท์ไป ซึ่งในในเต็นท์เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่า มีที่นอน มีผ้าห่ม แล้วก็มีหมอนให้อย่างเงี้ยค่ะบริการ
อืม ครับ
ก็ก็ทำการจองไป แล้วเราก็นัดหมายกันว่า เดี๋ยวเราจะไปกันวันศุกร์นะคะซึ่งวันศุกร์ตอนบ่ายเนี่ย
อืม
หลังบ่ายสองเนี่ยคือเราไม่มีเรียนกันแล้วนะคะ
ครับ
คราวนี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะ แฟนจากที่นัดกันบ่ายสองโมงอะค่ะ
อืม
แฟนเขาติดกิจกรรม ก็เลยต้องเลื่อนมาเป็นสี่โมงนะคะ
อืม อืม อืม
คราวนี้แฟนเลิกเลิกเลิกกิจกรรมมาสี่โมงเนี่ย แล้วก็ทำการอาบน้ำอะไรเตรียมตัว ก็คือเดินทางเนี่ยสี่โมงครึ่งนะคะ
อืม
ระยะทางจากที่มหาลัยไปเนี่ย ก็ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงค่ะ
ครับ
ก็เดินทางไปนะคะ พอไปถึงเนี่ย อ่า ก้อยกับแฟนเนี่ยก็ต้องตั้ง จี พี เอส ไป เพราะว่าเราไม่เคยไปมาก่อนเลย
อืม
นะคะ คราวนี้ไปถึงค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ ป้อมเล็กๆค่ะ เป็นป้อมไม้ แล้วก็เป็นไม้กั้นนะคะทางขึ้น
อืม อืม
คราวนี้เราคิดว่า เอ๊ะ เรามองดูแล้วมันไม่มีใครนะคะเราก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะไม่ใช่ทางขึ้นหรือเปล่า
อืม
ก็เลยอ้อมๆดูก่อน
ครับ
ค่ะ ทีนี้พออ้อมๆดูมันก็ มันก็ไม่เจอทางขึ้นทางอื่นแล้วค่ะ มันมีทางเดียว
อืม อืม
ก็เลยวนรถกลับมา คราวนี้พอวนรถกลับมาค่ะ ก็เจอเห็น เห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างหลังป้อม
อืม
ผุบๆโผล่ๆอยู่ค่ะ ก็ก็เลยลงรถค่ะ อันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันนะคะ
ครับ
คนนี้ก็เลยลงรถแล้วก็ไปตะโกนเรียกว่า เอ่อ มีใครอยู่ไหมคะ พอดีหนูจะขึ้น ขึ้นข้างบนนะคะ
อืม
แล้วพี่เขาก็เดินออกมา ณ ตอนนั้นมันเป็นเวลาหกโมงกว่าๆแล้ว
อืม
ซึ่งในหน้าหนาวอะค่ะพี่แจ็ค มันจะค่อนข้างมืดเร็ว
อืม
ใช่ แล้วหมอกก็กำลังเริ่มลงนะคะ
ครับ
คราวนี้พี่เขาก็เลยถามว่ามากันกี่คน
อืม
ก็ก็ตอบไปว่ามาสองคนค่ะ แล้วพี่เขาบอกว่า เอ๊ะ ปกติอะคนที่ขึ้นไปอะเขาจะไปช่วงบ่ายสองบ่ายสามกันนะคือไม่เกินสี่โมงประมาณนี้
ครับ
เพราะว่าระหว่างทางขึ้นไปอะมันจะไม่มีไฟลายทางเลยนะ ก็คือ
อืม
มีแค่ไฟรถเราอย่างเดียว
ครับ
ใช่ แล้วคราวนี้ก็ก็มองหน้ากับแฟนว่า เอ้ย เอาเราเอายังไงดีอะไรเงี้ย แล้วก็เลยบอกว่า อ่ะ ยังไงก็ต้องไป เพราะว่าเราจองที่พักไว้แล้วอะค่ะจ่ายตังค์ไปแล้วด้วย
ครับ ครับ
ก็ ก็เลยยืนยันกับพี่เขาค่ะว่า อ่ะ โอเคไปค่ะ พี่เขาก็เลยบอกว่า เออ ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามันแป๊บเดียวมันก็ถึงแล้ว พี่เขาก็พูดเหมือนปลอบใจค่ะ
อืม อืม
อ่ะ คราวนี้พี่เขาก็เปิดรั้วกั้นขึ้น แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไป
ครับ
ซึ่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็เป็นแบบออโต้อะค่ะ มันก็จะบิดไม่ค่อย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
อืม
ก็อืดๆ แล้วก็ขึ้น ขึ้นเขาอะค่ะ มันก็จะขับเร็วไม่ได้
ครับ
ลาขึ้นไปได้ประมาณห้านาทีค่ะ ตัว จี พี เอส อะค่ะก็ดังขึ้นมาว่าคุณออกนอกเส้นทางกรุณากลับรถ
อืม
ค่ะคราวนี้ก็มองแล้วว่าทางที่เรามาเมื่อกี้มันยังไม่มีแยกเลย
อืม
ส่วนแฟนก็เริ่มชะลอรถนะคะ
อืม
ก็ก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่มีอะไรหรอก อ่ะแฟนก็ขับรถต่อ
อืม ครับ
ทีนี้ผ่านไปไม่ถึงนาทีค่ะ จี พี เอส ก็ดังขึ้นอีกว่าคุณออกนอกเส้นทางกรุณากลับรถ
อ่า
ค่ะแล้วคราวนี้แฟนก็เหมือนจะชะลอรถอีกก็ก็เลยเอ่อสะกิดว่าไม่ไม่ต้องนะ
อ่า อ่าไปต่อไปต่อ
แล้วพี่แจ็คนึกภาพ ใช่ใช่ค่ะ
เออเออเออ
แล้วพี่แจ็คนึกภาพตามนะคะ
เออ
ระหว่างที่ขึ้นไปเนี่ยทุกอย่างเงียบหมดเลย
ครับ
เสียงนกไม่มีเสียงจักจั่นหรือว่าเสียงเสียงแมลงเนี่ยคือไม่มีเลยค่ะ
อืม
ทุกอย่างนิ่งแบบนิ่งมาก แล้วทางขึ้นเขาอ่ะมันจะค่อยๆโค้งไปเรื่อยๆค่ะ
อืมอืม
โค้งซ้ายที่ขวาทีไปเรื่อย ทีนี้ พักหนึ่งค่ะ G ไอ้ จี พี เอส เนี่ยก็ดังขึ้นมาอีก
อืม
อันนี้ดังรัวๆเลยค่ะ
ครับ
คุณออกนอกเส้นทางกรุณากลับรถคุณออกนอกเส้นทางกรุณากลับรถคุณออกนอกเส้นทางกรุณากลับรถรอบที่สามก็ตัดสินใจปิดเลยค่ะ
อืม เออ
นั้นก่อนก่อนที่จะปิดอ่ะก็มองดูแล้วว่า โทรศัพท์เนี่ยมันขึ้นเครื่องหมายกากบาทสีแดง
โอ้โห
สัญญาณนะคะ
เออ
ใช่ก็เลยปิดแล้วก็เก็บใส่กระเป๋ากางเกง
เออ
คราวนี้ ตัวเองก็คิดว่า เอาไงดีวะ ระหว่างทางไม่พูดไม่คุยกันเลยค่ะ ก็ก็จับชายเสื้อสองข้างนะคะ
อืมอืม
คราวนี้ ขับไปเรื่อยๆค่ะในความรู้สึกเราอะ
อืม
เรารู้สึกเหมือนมีคนวิ่งตามแบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆอะค่ะ
ครับ
คือมันเสียวสันหลังอะค่ะเพราะมันมืดมืดไปหมดเลยเราได้แต่มองไฟจากรถเราอย่างเดียว
อืม
นะคะ คราวนี้ก็ก็ถอยถอยมาข้างหลังเพื่อที่จะให้กระเป๋าเป้ของตัวเองอะ ปิดตรงข้างหลังไว้เพราะว่าภาวนาตัวเองว่าอย่ามาซ้อนท้ายนะอย่ามาซ้อนท้ายนะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าอ่า
คราวนี้ ขับไปเรื่อยๆค่ะไฟรถมันก็สาดไปซ้ายที่ขวาที่ก็เจอแต่ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
อ่าอ่า
ทีนี้ มีจังหวะหนึ่งค่ะพอสาดไฟไปค่ะปั๊บ ไปเจอเข้ากับศาลไม้ใหญ่
อ่า
ๆแล้วจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างๆแล้วก็ศาลตัวเนี้ย ทีนี้ สิ่งที่เห็นนะพี่แจ๊คมันมันแปลกมากคือ ชุดสบายค่ะชุดชุดไทยอะค่ะแกว่งไปแกว่งมาเหมือนมีลมแรงมากๆแต่ทั้งทั้งที่
ครับ ครับ มันไม่มีลม
ทุกอย่างมันเงียบใช่ค่ะทุกอย่างมันนิ่ง
อืมอืม อืม
แล้วคือตกใจมากเลยนะตอนนี้แต่ตอนนี้ยังขนลุกอยู่เลย
ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้สิ่งที่เห็นนะคะมันเป็นเงาดำๆโผล่หัวออกมาจากหลังต้นไม้ค่ะที่ที่ที่ก้อยเห็นนะ
อ่า อ่า
โผล่หัวออกมาปุ๊บแล้วก็ฟุบเข้าไป แต่
อ่า
ณตอนนั้นเนี่ยก้อยเอาหน้าเนี่ย ฟุบไปที่หลังแฟน
ครับ
แล้วแฟนก็น่าจะรู้แหละว่าก้อยน่าจะเห็นอะไรเพราะว่าปกติก็ก็ เห็นอยู่บ่อยๆคราวนี้เขาก็เริ่มบิดรถให้เร็วขึ้นนะคะ
อืม อืม
เร่งเครื่องให้เร็วขึ้นแต่ด้วยความที่มันคือภูเขาอะค่ะมัน
ครับ
มันขับเร็วก็ไม่ได้แล้วก็ถึงแม้จะเร่งเครื่องมันก็ยังอืดอยู่อะค่ะ
อ่า
ทีนี้ มีสิ่งหนึ่งที่แบบโอ้โหรู้สึกแบบ
อืม
ชื่นใจขึ้นมามีรถยนต์คันหนึ่งอะค่ะ
อา
ผ่านลงมาสวนลงมาเป็นกระบะสีขาว
อา
สาดไฟลงมาสวนลงมาค่ะ จังหวะนั้นคือต่างคนต่างแบบอืมก็คิดว่าน่าจะแบบ
อา
ดีใจแหละแต่ไม่ได้คุยกันนะคะไม่คุยกันเลย
อา
คราวนี้สวนลงมาค่ะ ก็ดีใจแล้วตอนนั้น
อา
พอรถยนต์ผ่านไปค่ะทุกอย่างก็กลับมาเงียบเหมือนเดิม
ครับ
นิ่งเหมือนเดิมเงียบเหมือนเดิมลมไม่มี ไปอีกสักประมาณห้านาทีค่ะ
อา
ไฟก็สาดเข้าไปเจอกับศาลอีกศาลหนึ่งที่เป็นศาลเล็กค่ะ
ครับ
คราวนี้เป็นศาลเล็กนะคะ เป็นศาลไม้ตั้งอยู่ข้างๆเอ่อ ต้นไม้ใหญ่เหมือนกันแล้วทีนี้มันจะมีผ้าสามสีอะค่ะผูกขึ้นไปสูงมากๆแล้วก็มีชุดไทยเหมือนเดิมเลย
อืม อืม อืม
ค่ะ คราวนี้ชุดไทยไม่แกว่งอะค่ะ
ครับ
แต่สิ่งที่ก็เห็นคือ ร่างดำๆอะค่ะ
อืม
เป็นผู้ชายยืนอยู่ข้างศาลเลยค่ะแล้วก็มองมาที่เรา
ครับ
แต่เขาไม่ได้ทำอะไรนะคะพี่แจ๊คเขาแค่มองมาไม่ได้กวักมือไม่ได้อะไร
อา
ทีนี้ก็ก็รีบหันควับมาอีกฝั่งนึง
อา
ณตอนนั้นคือ ท่องในใจกับตัวเอง เมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงในพี่เขาบอกแป๊บเดียวพี่เขาบอกแป๊บเดียว
อา ครับ
ค่ะทีนี้ พักหนึ่งอะค่ะพักหนึ่งเลยไปเจอกับสี่แยกค่ะ
อา
ณตอนนี้สี่แยกอะมีไฟแต่เป็นไฟดวงเล็กๆค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ไฟเล็กๆที่ส่องเห็นวงใกล้ๆวงแคบๆแค่ตรงสี่แยกค่ะ
อืมอืม
คราวนี้ สี่แยกอะ มันไม่มีป้ายอะไรเลยค่ะ
อืม
ถ้าตรงไปอ่ะมันจะเป็นเนินชันลงไปแล้วก็จะมีพุ่มไม้เป็นโพงๆเป็นพุ่มอะค่ะ
อืม อืม
แล้วถ้าไปด้านขวา
อืม
จะเป็นทางเล็กๆแคบๆที่มอไซค์สามารถไปได้แต่ว่ารถยนต์ไปไม่ได้
อา อาอา
ค่ะแล้วก็ ถ้าเป็นซ้ายมืออ่ะ จะเป็นทางลูกรังแต่รถยนต์เข้าได้แต่ไม่สามารถสวนออกมาได้ก็คือเข้าได้ทีละคัน
อา ครับ
ค่ะคราวนี้ เราต้องตัดสินใจแล้วว่าเราจะเอายังไง แล้วก็คุยกับแฟนค่ะแล้วแฟนก็ถามว่ากลับไหม
อืม
ณตอนนั้นคือ คิดว่าเออเราเรามาถึงขนาดนี้แล้วอะถ้าเรากลับแล้วเราจะไปเจออะไร
อืม ครับ
เพราะตอนนั้นก็ยังไม่บอกแฟนไงคะว่าก็เจออะไรมา
อืม
ก็บอกไม่กลับ คราวนี้ แฟนนะคะก็โยกหัวรถอะค่ะไปซ้ายทีขวาทีแล้วไปเจอกับป้ายป้ายหนึ่ง
อืม
ที่มันมีอ่ากิ่งไม้อะค่ะ ปิดไว้ครึ่งหนึ่งแต่แต่อีกครึ่งหนึ่งอะมันยังพอมองเห็นอยู่
ครับ
มันเขียนว่าวัด ป่า
อา
อ่าค่ะวัดป่าอะไรไม่รู้แหละพอมันปิดปิดไปอยู่ ทีนี้เรารู้แล้วว่าถ้าเราตรงไปมันจะเป็นวัด
อา
ในความคิดคือพี่แจ๊คคะวัดค่ะ
อา ครับ
วัด เราไม่ไปแน่นอน
ไม่ไปหรอกไปไหมอะเออ
ใช่ ใช่ก็ก็คือในความคิดคือวัดเนี่ยตัดออกไปเลย แสดงว่าทางตรงเนี่ยเราตัดออกไปแล้ว
อา อา
เหลือซ้ายกับขวาค่ะ
อา
คราวนี้ ระหว่างนั้นนะคะก็คุยกันว่าเอายังไงดี
อ่า
ถ้าเกิดเราตัดสินใจไปสักทางหนึ่งอะเกิดมันไปตกผาทำยังไง
อืม
อ่าหรือว่าเกิดมันไปเจออะไรที่เราไม่คิดอะมันมันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ย
อืม
คราวนี้แฟนก็พยายามโยกโยกรถเพื่อที่จะเอาไฟรถเนี่ยค่ะส่องซ้ายทีขวาที
อืม
ไปเจอกับป้ายหนึ่งค่ะเป็นป้ายไม้ใหญ่ๆแล้วอ่า
อืม
มันจะเป็นอย่างเงี้ยพี่แจ๊คมันมีโซ่ โซ่ผูกด้านบนกับด้านล่างแต่ว่า
อืม
โซ่ด้านบนอ่ะมันหลุด
ครับ
แล้วเหมือนป้ายมันพับลงมา
อ่า
ก็เหมือนคว่ำหน้าอยู่อะค่ะ
อ่า
คราวนี้ ก็เป็นก้อยแล้วที่ต้อง ลงจากมอไซค์เพื่อที่จะไป พลิกดูว่ามันมันมันคือป้ายอะไร
อืม
ค่ะคราวนี้ คือแฟนอะลงไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราเอาขาตั้งลงอะ รถก็จะดับ
ครับ
แล้วเราก็คิดว่าถ้ารถดับ
กลัวสตาร์ทไม่ติดเออ
แล้วมันสตาร์ทไม่ติด ใช่ค่ะ ใช่
เออ
คือจังหวะนั้นคือแบบ ขนาดเล่าอยู่ตอนนี้ยังรู้สึกแบบ
อ๋อ
นึกภาพตาม <laughs> มันมันมันอยู่ในใจอยู่
ครับ
ค่ะ คราวนี้ก็ก็เป็นคนเดินลงไปค่ะแต่ไม่เหลียวหลังไม่มองหลังไม่อะไรเลยเพราะกลัว
อืม ครับ
ก็ไปจับป้ายป้ายนั้นนะคะในตอนที่จับก็ไม่รู้น้ำหนักป้ายว่ามันมันหนักหรือมันเบา
อืม
ก็จับแค่มือเดียวคราวนี้ตอนพลิกขึ้นอ่ะมันมันเหมือนมันตลบอะค่ะ
เออ
มันตลบปั๊บ อ้าวเอาแล้ว ก็ ไอ้พลิกป้ายขึ้นนะคะ
อ่า
มันกลายเป็นว่ามันชี้ไปทางเล็กๆอะค่ะ
อ่า
ผาจุดๆๆชี้ไปทางนี้
มันเป็น
อ้าว
ป้ายชี้ไปสถานที่ท่องเที่ยว จุดชมวิวอะไรพวกนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เออเออเออ
ที่ที่เราจะไปนั่นแหละ
เออเออเออ
แต่มันชี้ไปทางขวามือที่เป็นทางเล็กๆแคบๆค่ะ
เออ เออ
ก็เลยเอาแล้ว ทำยังไงกันดี
อ่า
ก็มองหน้ากันแล้วแฟนก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ไหม เราเสี่ยงดวงเลย หยิบเหรียญขึ้นมาเหรียญหนึ่งค่ะ
อ่า
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าโยน
อ่า
ขึ้นด้านหัว
อย่าบอกนะหัวก้อยเลยเหรอ
เราจะไปตามป้าย ใช่ค่ะเพราะว่ามันมัน
เสี่ยงไปเปล่า
มันทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะถ้าเกิดกลับนี่คือแบบ
<laughs> โอ้โห
<chuckles>
อ๋อ
ใช่พี่แจ๊ค
อ๋อ
คราวนี้ก็เลยบอกถ้าเกิดว่าเป็นด้านด้านหัวเนี่ย
อ๋อ
เราจะไปตามป้าย
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นด้านก้อยอ่ะเราจะไปฝั่งนี้
อ๋อ
ฝั่งซ้ายมือ
อ๋อ
ค่ะณตอนก่อนที่จะโยนอ่ะต่างคนต่างสวดมนต์แล้วก็ระลึกถึงพระที่เราเคารพนับถือค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็โยนขึ้นแล้วผลที่ออกมามันออกมาเป็น
อ๋อ
อ่า ก้อยอะค่ะ
ก้อยคือไปอีกทางหนึ่ง
อ่าใช่
อ่าอ่าไม่ไม่ไม่ไปทางเล็ก
ไปทางซ้ายมือ ใช่ค่ะ
อืมอืม
ไปทางซ้ายมือเป็นทางลูกรังแล้วก็จะมีต้นไม้โน้มเข้าหากันค่ะพี่แจ็ค
อืม อ๋อ อ๋อ
แล้วมันเหมือนมันเป็นอุโมงค์เข้าไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
อ่ะคราวนี้โอเคไป ก็ขึ้นรถแล้วก็ขี่ไป คือทางลูกรังอะค่ะ มันจะตกหลุมไปเรื่อยๆตึกตักตึกตักต้องหักซ้ายหักขวากว่าจะถึง
อา
คิดในใจเมื่อไหร่จะถึงสักที เมื่อไหร่จะถึงสักทีภาวนาอยู่งั้นนะคะ
อา อา
สักพักหนึ่งเจอแสงไฟค่ะ
ครับ
เป็นแสงไฟจากเขาเปิดสปอตไลท์มันสาดมา
อืมอืม
ทุกอย่างคือโล่งหมดอะไรที่เราแบกมาคือแบบถึงแล้วถึงสักทีนะคะแบบโอ้ยรู้สึกใจชื้นขึ้นมาแล้วสิ่งที่เห็นคือเป็นเป็นป้อมค่ะ
ครับครับ
เป็นป้อมยามณตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันยังอยู่หรือเปล่า
อา อา
นะคะเป็นป้อมทรงกลมอะค่ะ
ครับ
แล้วจะมีพี่เจ้าหน้าที่ยืนอยู่สองคน แต่ไม่เปิดไฟนะคะ
อืม
เป็นพี่เจ้าหน้าที่ยืนอยู่สองคนแต่ถือปืนกระบอกยาว
ครับ
ค่ะ ยืนแบบว่าเดินเดินสวนกันไปกันมาค่ะเหมือนเหมือนเหมือนรักษาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ใช่แล้วคราวนี้อ่ะโอเค เรารู้แล้วว่าตรงนี้มันมีคนแล้วแหละ
อืม
ก็ขี่รถเข้าไปค่ะ แล้วก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ว่าเราจองเต็นท์ตรงนี้ตรงนี้นะอะไรเงี้ยค่ะพี่เจ้าหน้าที่ก็พาไปที่เต็นท์เสร็จปุ๊บนะตอนนั้นมันเวลาเกือบสองทุ่มแล้วค่ะ
อืมอืม ครับ
คราวนี้เราก็จะไปหาอะไรกินกัน ไปถามเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าร้านปิดหมดแล้วเหลือแต่มาม่านี่แหละค่ะ
อืม
ก็นั่งซดมาม่ากันอยู่ แล้วพี่เจ้าหน้าที่อะค่ะเขาก็เดินมาหา
อืมอืม
แล้วก็ถามว่ามากันแค่สองคนเหรอ
อืม
ใช่ค่ะโอ้ยปกติถ้าขึ้นมามืดขนาดเนี้ยพี่จะเห็นมาเป็นกรุ๊ปนะแบบเขาจะมากันเป็นทริปอะ
อา ครับ
ค่ะคราวนี้ก็บอกใช่มามาแค่นี้ค่ะเขาก็เลยเหมือนถามว่าเห็นเอ่อเจ้าหน้าที่อยู่ด้านล่างไหม
อา
ก็บอกว่าอ๋อเห็นค่ะแล้วเขาก็พึมพำกับตัวเองค่ะว่าแบบ
อา
ปล่อยให้ขึ้นมาได้ไงวะอะไรประมาณนี้
เออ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 
เหมือนเหมือนพูดว่าแบบเออมาสองคนปล่อยให้เขามาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
อ่าแล้วทีนี้ก้อยก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าแบบพี่ระหว่างทางขึ้นมามันเปี่ยวมากเลยนะไฟก็ไม่มีเขาบอกใช่ใช่มันไม่มีไฟแล้วก็บอกว่าเออมีอีกอย่างหนึ่งอะหนูอยากบอกว่าตรงป้ายอะค่ะมันหลุด
ครับ อืมอืม
พี่ช่วยไปแก้ไขได้ไหมเผื่อแบบว่าเวลาคนเขามาเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่ามันไปทางไหน
อา
ค่ะแล้วทีนี้ก็ก็เล่าไปอีกว่าเนี่ยพี่แบบทุกอย่างมันน่ากลัวมากเลยแล้วหนูก็ขับมาแล้วหนูก็มาเจอไอ้ป้อมตรงเนี้ยป้อมที่อยู่ข้างหน้า
อืม อืม
อ่ะพี่เขาก็อ่ะแล้วหนูบอกว่าอ่าก็บอกเจอเป็นพี่เจ้าหน้าที่สองคนอ่ะรู้สึกดีใจมากเลยพี่
อาอา
แล้วตัวพี่เจ้าหน้าที่เขาก็ขมวดคิ้วอะค่ะ
อา
แล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ที่ไหน
อาอา
ก็บอกเจ้าหน้าที่สองคนที่เขายืนถือปืนอยู่ข้างหน้าค่ะ
ครับ
แล้วพี่เขาบอกว่าไม่มีนะ
อ้าว
เพราะว่าหลังหกโมงเย็นน่ะเจ้าหน้าที่จะมารวมข้างในแล้ว
ครับ
ค่ะ แล้วก็ก็มองหน้ากับแฟนแล้วคือตอนนั้นซีดหมดเลยว่าแบบ
อืม
เฮ้ยเราเจออะไรวะเนี่ย
อืม
ค่ะ ก็คือแบบเออคงเจอแล้วแหละคงเจอเขาแล้วแหละ
ครับ ครับ
ทีนี้ก้อยก็ยืนยันว่าแต่แต่หนูเห็นจริงๆนะคะพี่เขายืนยืนถือปืนเดินวนอยู่ตรงนั้นอ่ะเขาบอกไม่มีหรอกน้องเพราะว่าหลังหกโมงเย็นน่ะร้านค้าก็จะปิด
อา อา
แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเข้ามาข้างในหมดเลย
ครับ
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ค่ะ
อา
ทีนี้ก็อ่ะไม่กินกันละ กลับเข้านอนดีกว่า คือเราก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตีห้านะคะเพื่อที่จะตื่นมาชมวิวชมหมอกชมอะไรถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ณตอนนั้นคือคุยกันว่า โอเคไม่รู้ว่าเราเจออะไรกันมาบ้างอะเนาะแต่แต่เรื่องที่ศาลก็ยังไม่เล่าให้แฟนฟังนะคะ
อืม ครับ
แต่เรื่องที่ป้อมอะเจอกันทั้งคู่
อา
อ่ะ คราวนี้ก็เลยเข้าที่พักค่ะเข้าที่นอนเกือบสามทุ่มค่ะแต่คุยกันว่า วันนี้เราไม่อาบน้ำนะเพราะมันไม่ไหวจริงๆมันไม่ได้อะไม่รู้จะเจออะไรอีกเพราะคนอื่นเขาเริ่มนอนกันหมดแล้ว
อืม ครับ
ค่ะก็เข้าไปในเต็นท์ค่ะ ทีนี้ด้วยความที่เราไม่อาบน้ำอะค่ะพี่แจ็คเราไม่ได้เข้าห้องน้ำก่อนนอน อันนี้ก็ก็ นอนไปสักประมาณตีสามค่ะ
อืม
ตีสามตีสามกว่าที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูตีสามกว่าๆมันมี อ่าแสงจากสปอตไลท์เนี่ยส่องมาที่ทางเต็นท์ใช่ไหมคะแต่ไม่ได้ส่องสว่างมากนะสลัวสลัวพอที่เราจะมองเห็นแบบ
อืม
คนข้างนอกอะค่ะ จากผ่านจากเต็นท์เรา ทีนี้ก็ก็นอนลืมตาพี่จะเคยเป็นไหมคะที่แบบว่า เอ่อปวดฉี่นะแต่ฉันว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็เช้าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อาเป็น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 เออๆๆครับ
ไม่ไป ใช่ก็ตัดสินใจว่าเอ้ยไม่ไม่ไปหรือหรือจะไป
อีกนิดหนึ่งเออๆอั้นไว้ก่อน
จะไม่ไปใช่ค่ะ ใช่ก็ลืมตานอนนอนลืมตาดู
ครับ
คราวนี้ก็ก็เห็นผู้ชายสองคนนะคะเดินต่อท้ายกันเนี่ยเดินผ่านเต็นท์ไป
อืม
สักพักหนึ่งก็เดินกลับมา อ่ะก็ว่าเอ้ยมีคนเข้าห้องน้ำนี่หว่าหรือว่าเราจะไป
ครับ
อ่ะทีนี้พักหนึ่งเดินมาอีกค่ะก็สองคนเดิมแล้วก็เดินกลับไป
อา
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเขามีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า ก็เลยสะกิดแฟนค่ะบอกเขาปวดฉี่พาไปฉี่หน่อยได้ไหมหรือข้างนอกมันมีอะไรหรือเปล่าเห็นคนเดินไปเดินมา
อา ครับ
อันนี้แฟนก็ลุกขึ้นนะคะ ตอนที่แฟนลุกขึ้นเนี่ยมัน ก็สองคนเนี้ยก็เดินกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
อ่ะคราวนี้ก็บอกเนี่ยสองคนเนี้ยเดินหลายรอบแล้วนะ
อืม
ก็กระซิบกันเบาๆอ่ะสองคนเนี้ยเดินหลายรอบแล้วนะ
อืม
อันนี้แฟนบอกหรือมันจะมีคนมาแกล้งหรือเปล่าก็บอกจะแกล้งยังไงเราไม่รู้จักใครเลยเราเรามาเนี่ย
อืม
เลยอืมอืมเดี๋ยวนั้นดูไปก่อน ยังพูดไม่จบเลยค่ะพี่แจ็คเอ่อ ให้พี่แจ็คนึกภาพตามนะคะ
อืม
ผ้าผ้าใบจากเต็นท์น่ะเขาเอาหน้าเข้ามาแนบอะค่ะ
ครับ
แล้วมันจะเห็นเป็นจมูกเป็นปากเป็นอะไรเด้งเข้ามาค่ะ
อา
เออเหมือนเหมือนเหมือนจะมาส่องแต่ว่าแบบส่องผ่านไอ้ตัวเนี้ยตัวผ้าใบเต็นท์นะคะเอาหน้าเข้ามาแนบแต่ปุ๊บคือแฟนน่ะเป็นคนที่ไม่ได้คิดเรื่องนั้นอยู่แล้วเขาคิดว่าน่าจะเป็นคนแกล้งหรือว่าเพื่อนมาแต่ว่าเพื่อนไม่บอกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อา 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 อา
ก็เลยรีบรูดซิปตรงหน้าต่างเต็นท์นะคะ
ครับครับ
รูดเพื่อที่จะดูให้ทันยังไงก็ทันแน่นอนแหละเพราะมันอยู่แค่ตรงนี้
อืมอืม
ก็รูดแล้วก็เปิดออกไป ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ครับ
ไม่มีคนไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีคนเดินไม่มีอะไรมีแค่เสียงลมที่ดังวี วี
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลมลมบนภูเขามันจะดังแบบหวีดๆอะค่ะ
ครับ
มีแค่นั้นเลยทุกอย่างนิ่ง ไม่มีคนเดินไม่มีอะไร
อืม
ก็เลยบอกว่าเออเอาอีกแล้วนะเราน่าจะเจออีกแล้วแหละ จากนั้นก็คุมโปงค่ะแล้วก็
อืม
นอน นอนแล้วก็ไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหน
ครับ
มันตื่นอีกทีก็นาฬิกาปลุกดังแล้วก็ไป ถ่ายรูปถ่ายอะไรเสร็จ
อืม
ค่ะแล้วก็ จากนั้นก็ หกโมงชวนกันจะกลับแต่บอกว่าเอ้ยแต่ทางกลับมันมืดนะเดี๋ยวเรารอก่อนสักเจ็ดโมง
ครับ อา
จากนั้นก็รอจนถึงเจ็ดโมงค่ะคนก็เริ่มทยอยกลับ ระหว่างทางที่กลับอ่ะ อ่าก็ก็มองที่ป้อมอะค่ะมันก็เจอแค่เจ้าหน้าที่คนเดียวที่ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ถืออาวุธอะไรเลยนะคะ
อา
ก็มาแป๊บหนึ่งก็ถึงสี่แยกพอถึงสี่แยกเราก็อ่านป้ายเต็มๆอะค่ะตรงตรงที่ว่า
อา
ไอ้วัดอะไรน่ะแล้วก็ทางที่ว่ามอไซค์ไปได้อย่างเดียวมันคือผาค่ะ
ครับ ครับเป็นผา
ใช่ค่ะ
เออ
มันมีป้ายอยู่บนต้นไม้สูงมากซึ่งซึ่งไฟมอไซค์อะสาดไม่เจอ
อาๆๆอา
ค่ะมันเขียนว่าผาตึ๊ดๆค่ะก็เลยบอกโอ้ยถ้าเราไปนะ
ครับ ทำทำไมเขาถึงเอาป้ายไว้บนต้นไม้วะ
อืม ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออแปลก เออ
เหมือนแล้วแล้วเมื่อคืนน่ะเหมือนไฟมอไซค์เราก็สาดไม่เจอด้วย
อา
ก็เลยโอ้ย ดีแล้วที่ที่ที่เราโยนหัวก้อย
ครับ
ค่ะแล้วตอนที่ลงมา
อืม
ผ่านศาลเนี่ยก็หันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งเลยคือก็ไม่มอง
อืม
ไม่ไม่ไม่อยากเก็บรายละเอียดไม่อยากเห็นไม่อยากอะไรเลย
ครับ
ทีนี้ตอนลงมามันจะมีกลิ่นดอกไม้อ่อนๆหอมๆระหว่างทาง ก็เลยชวนหันให้ไปดูอีกฝั่งหนึ่งก็
อืมอืม
กลายเป็นว่ามันเป็นสวนพฤกษศาสตร์
ครับ
เป็นต้นลั่นทมเต็มเลยค่ะ
อา
อืมแล้วก็แป๊บเดียวถึงป้อมแล้วค่ะคือเร็วมากไม่เหมือนเมื่อคืนเลย
อาๆครับ
แล้วเราก็คุยกันว่า ยังไงก็คงไม่มาอีกแล้วแหละตรงเนี้ยแล้วเจอพี่เจ้าหน้าที่ด้านล่างด้วยค่ะเขาก็ถามว่าเป็นไงบ้างไปถึงกี่โมงก็เลยบอก
อืมๆ อืม
เกือบสองทุ่มเลยพี่เขาบอกอุ้ยทำไมใช้เวลานานจัง
อืม เออ
ก็หนูว่าไปงงตรงสี่แยกไงพี่ใช้เวลานานมากอยู่ตรงนั้นนะไม่รู้จะทำยังไงดี
ครับ
เออเราก็บอกว่าพี่มันมันไม่ได้เร็วเหมือนตอนลงมานะมันช้ามาก
อืม
แกก็เลยบอกว่าแล้วเจออะไรหรือเปล่า
เจอเยอะเลยครับผมครับว่าเออ
หนูได้ ก็ก็ได้แต่ยิ้มอย่างเดียวเลยค่ะก็ไม่ได้ตอบอะไรเขาไปแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรด้วย
เออเออเออ เออ ครับ
แล้วก็คุยกันว่า ต่อให้จำเป็นต้องมาจริงๆอ่ะก็ขอนั่งเป็นรถยนต์แล้วกันหรือหรือ
อืม
ยังไงก็ก็คือไม่อยากมาอีกแล้วอะค่ะ
คือคือมอไซค์อ่ะจริงๆแล้วมันก็ไปได้นะแต่มันต้องมีเพื่อน มันต้องไปหลายๆคันอันตรายแค่คนเดียวไม่ได้
ใช่เขาเขาบอกเป็น คลิป ค่ะ
เอออย่าไปทำเหมือนไอ้ขิง
<chuckles>
ครับขี่รถไปบ้านไอ้ต่องคนเดียว ไปคันเดียว ขึ้นตอนกลางคืนด้วยไอ้ไอ้นี่โรคจิตจริงๆแล้วมันอันตรายมากนะ อันตรายจริงๆนะสมมุติว่า เอ่อโทรสัญญาณโทรศัพท์ไม่มี แล้วเกิดจับพลัดจับผลูรถเสียขึ้นมาโอ้โห
ใช่ใช่ค่ะ
เออ มันจะหนังชีวิตเอานะไม่ได้นะเราต้อง
<chuckles>
save แล้วก็ไอ้เรื่องของการ โยนเหรียญหัวก้อยเนี่ยโอ้โห แต่เข้าใจว่าตอนนั้นคือไม่รู้จะทำยังไงดีถูกป่ะ
เสี่ยงมาก ใช่กลับก็ไม่ได้ค่ะไม่ไม่ไม่กลับแล้ว
มันต้องเสี่ยงแบบมันเสี่ยงมากนะ นะครับผมว่า จริงๆแล้วอ่ะการไปเที่ยวพวกเนี้ยมันไปได้ตามปกติแหละแต่ถ้าเราจะสมมุติว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปไปสองคนแน่นอนสิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือเราต้องแม่นก่อน เราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยเราไปทางเนี้ย โอเคชัวร์แน่ๆหรือถ้าไปดูหน้างานแล้วมัน มันมีโอกาสเสี่ยง ที่มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นอย่าขึ้นไปเพียงลำพัง มีอะไรขึ้นมาถ้าไปกับเพื่อนเนี่ยอย่างน้อยมันจะได้ช่วยกันได้ถูกไหม
ค่ะ
โอ้แต่สองคนยิ่งแบบโหอันตรายมากอันตรายจริงอันตรายจริง
ค่ะ
เออนะครับคือไปเจอคนดีก็ดีอ่ะผมว่าผีก็อีกเรื่องนึงผมว่าคนน่ะน่ากลัวกว่าถูกไหม
ค่ะพี่แจ็ค
เออนะครับแล้วก็เรื่องของกลางค่ำกลางคืนไฟมอไซค์บางทีมันก็สาดไม่ไกล ไปเจอทางตัดทางเหวขึ้นมานี่ก็โอ้โห
ใช่
ถูกไหม
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนมากๆเลยค่ะ
โอ้อันตราย
หลายอย่างเลย
นะฮะไปตามล่าหาหมอกไง
ค่ะ
แต่ไปผิดเวลาไปหน่อย
<chuckles>
ไม่ได้นะไม่ได้นะเรื่องนี้ผมว่าดีเอาเอามาเล่าสู่กันฟังเอามาเล่าบอกกัน
ค่ะ
นะแต่ทั้งหมดเลยผมว่าความลี้ลับที่มันอยู่ในสถานที่ลักษณะแบบนี้นะ มันก็จะมีความลี้ลับของมันอยู่แหละผมว่าวันนั้นทั้งคู่อาจจะไปอยู่ในห้วงเวลาห้วงจังหวะที่ ที่เป็นของเขาพอดี
อืม
เออนะครับโอเคคุณก้อยนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของตามล่าหาหมอกนะคุณก้อยนะ
ค่ะค่ะพี่แจ็ค
ขอบคุณมากๆเลยที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันกันนะครับคุณก้อย
ค่ะค่ะตื่นเต้นมากเลย
เฮ้ยเล่าดีดีเลย
ค่ะ
นิ่งมากอ่ะ
โอ้ค่ะ
เออนะครับครั้งหน้ามีเรื่องอะไรอีกก็มาเล่าพวกเราฟังนะ
ได้ค่ะพี่แจ็คขอบคุณค่ะ
โอเคขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว